เริ่มเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดก็ตั้งแต่อายุ 17 นะขายได้อยู่ 2 ปีก็โดนจับรวมๆแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำประมาณ 12 ปีครับ สนับสนุนก็มีเหมือนจะไม่สนับสนุนก็มีคือเหมือนกับแบบว่าเป็นคำประชดคำดูถูกอะไรอย่างเงี้ยว่าเราอาจจะมาขายของบังหน้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คืออาชีพแรกเลยคือมะม่วงน้ำปลาหวานเลย ตัวที่เป็นโดดเด่นที่สุดก็คือน่าจะเป็นน้ำปลาหวานเครื่องแน่นกุ้งตัวใหญ่อะไรเงี้ย สวัสดีครับผมเก่งกิจโชคพงษ์พัฒน์เป็นเจ้าของร้านมะม่วงน้ำปลาหวานเพลินลิ้นครับ คืออาชีพแรกเลยคือมะม่วงน้ำปลาหวานเลยจริงๆอ่ะไม่ได้ตั้งใจจะขายมะม่วงน้ำปลาหวานแค่อยากจะมีอาชีพเป็นของตัวเองเป็นอะไรก็แล้วแต่อาหารการกินอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายมานั่งอยู่ที่ร้านน้องสาวและเห็นน้องสาวขายมันขายดีมันขายง่ายก็เลยบอกน้องสาวว่าสอนหน่อยดิน้องสาวก็เลยเห็นความตั้งใจจริงก็เลยสอน เริ่มเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดก็ตั้งแต่อายุ 17 นะเข้าสู่วงจรผู้ค้ารายย่อยขายได้อยู่ 2 ปีก็โดนจับก็จะเป็นอย่างเงี้ยอยู่ประมาณ 4-5 ครั้งรวมๆแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำประมาณ 12 ปีครับคือครั้งสุดท้ายที่พ้นโทษออกมาครั้งนี้พอเราพลาดเราก็ตัดสินใจเลิกเลยพอหลังจากพ้นโทษออกมาก็คือทุกอย่างจบเลิก มันไม่ใช่ทางของเราแล้วคิดว่าตัวเองหันหลังกลับน่าจะยังทันอยู่ก็เลยตัดสินใจเลิกเด็ดขาดยากเหมือนกันนะเพราะว่าเราต้องต่อสู้กับภาวะของสารที่อยู่ในร่างกายเราแต่ผมรอดมาได้เพราะว่าผมมีการเตรียมความพร้อมด้านจิตใจไว้ก่อนแล้ว จุดเปลี่ยนในชีวิตน่าจะเป็นครอบครัวครับทุกอย่างมันย้อนกลับมาที่จุดเริ่มต้นก็คือครอบครัวรู้สึกว่าทำให้ครอบครัวเสียใจมามากพอแล้ว ถ้าสังคมมองมันก็มีหลายหลายกลุ่มหลายมุมมองครับทั้งสนับสนุนก็มีเหมือนจะไม่สนับสนุนก็มีคือเหมือนกับแบบว่าเป็นคำประชดคำดูถูกอะไรอย่างเงี้ยว่าเราอาจจะมาขายของบังหน้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทั้งนี้นั้นมันอยู่ที่ตัวเราซะมากกว่าที่เราจะเลือกที่จะทำเลือกที่จะคิดมากกว่า ที่ร้านจะมีทั้งหมด 4 สูตรครับก็คือจะมีน้ำปลาหวานกะปิหวานกะปิปลาร้าแล้วก็กะปิแห้งตัวที่เป็นโดดเด่นที่สุดก็คือน่าจะเป็นน้ำปลาหวานเป็นตัวที่ขายดีก็คือรสชาติก็จะไม่เค็มเกินไปไม่หวานเกินไปแล้วก็เครื่องแน่นกุ้งตัวใหญ่อะไรเงี้ยรสชาติจะออกกลมกล่อมนัวๆอย่างเงี้ยมะม่วงที่เราใช้ก็จะมีแก้วขมิ้นกับมะม่วงเบาใต้ครับสั่งเขาว่าเราต้องการมะม่วงไซส์นี้เนื้อแบบนี้นะแล้วก็ต้องสดสดใหม่จากสวนอะไรเงี้ยคือวันต่อวันซื้อวันต่อวัน ถ้าเป็นกระปุกเล็กสุดก็จะขายกระปุกละ20 บาทกระปุก300 กรัมก็60 บาทแล้วก็500 กรัมก็คือ90 บาทมะม่วงก็จะเป็นถุงละ30 บาททั้ง2แบบเลยครับ ฝากร้านมะม่วงน้ำปลาหวานเพลินลิ้นนะครับที่ตลาดทิพย์นิมิตรบางพลีนะครับวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ช่วง 4 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มนะครับอยากจะเชิญชวนพี่ๆน้องๆนะครับมาแวะเวียนมาชิมร้านมะม่วงน้ำปลาหวานเพลินลิ้นรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่ครับ